วันนี้พาทุกคนมาชมผลงานตกแต่งภายใน P-TECH บิ้วอินชลบุรีกันค่ะ เราเป็นโรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์โดยตรงเลยนะคะ โดยเฉพาะงาน บิ้วอิน สามารถทำได้ตามความต้องการของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นงานชุดหัวเตียงนอน ชุดตู้เสื้อผ้า ชุดผนังวางทีวี งานกุผนัง ชุดโต๊ะเครื่องแป้ง ชุดห้องครัว โดยมีหลากหลายสไตล์ให้เลือกเลยค่ะ สไตล์โมเดิร์น สไตล์มินิมอล สไตล์คลาสสิก สไตล์ luxury หรือสไตล์ที่เป็นคุณ และทางบริษัทของเรามีโปรโมชั่นพิเศษตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ และบริษัทของเรารับงานบิ้วอินทั่วประเทศค่ะ ทางเรามีโรงงานผลิตพร้อมชุดเครื่องมือ และเครื่องจักรคุณภาพ ช่างฝีมือมีประสบการณ์ควบคุมการผลิตทุกขั้นตอน พร้อมติดตั้งงานรวดเร็วทันใจใส่ใจทุกรายละเอียดเลยค่ะ ช่องทางการติดต่อของ P-TECH บิ้วอินชลบุรี โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม หก สาม สาม หรือแอดไลน์ได้เลยค่ะ สะดวกทักช่องทางเพจ P-TECH บิ้วอินชลบุรีมาได้เลยค่ะ ครบจบทุกบิ้วอิน งบไม่บานปลาย P-TECH บิ้วอินชลบุรี